สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพิจิกนะครับประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในเดือนนี้จะมีดวงดาวยกย้ายราศีทั้งหมดอยู่หกครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะย้ายพร้อมกันคือดาวพระศุกร์และดาวพระเกตนะครับ ครั้งที่ต่อมาก็คือดาวอังคารจะย้ายในวันที่สิบสิงหาคมนะครับ ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์ย้ายวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นสี่ครั้งแล้วนะครับ สองครั้งสุดท้ายเนี่ยรวมเป็นหกก็คือดาวพระพุธในเดือนนี้เขาจะโยกย้ายสองครั้งนะครับ ครั้งแรกในวันที่สิบสามสิงหาคม และอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ก็จะมีการโคจรโยกย้ายทั้งหมดอยู่หกนะครับ ราศีหรือหกรอบกันพอดีนะครับสำหรับเดือนนี้ก็จะส่งผลต่อชาวราศีพิจิกนะครับ ดังนี้อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีการทำงานนะครับ หรือว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในมุมอริแปลว่าตัวเองต้องมีการแข่งขันสูง ต้องมีอุปสรรคมีการให้ฝ่าฟันขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เราพยากรณ์ในภาพกว้าง เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ทราบรายละเอียดพื้นดวงลึกของชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ แต่ในมุมกว้างเนี่ยถือว่าเหนื่อยแล้วได้นะครับ เหนื่อยแล้วดีในเบื้องต้นสำหรับเดือนนี้ ต่อมาเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยพอช่วงหลังจากกลางเดือนไปเนี่ยหน้าที่การงานของชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นจังหวะทิศทางที่ดี เรียกว่าในรอบปีนะครับ เดือนนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาจนถึงกลางเดือนกันยาถือว่าดีที่สุดนะครับ ในบรรดา สิบสอง เดือนที่จะเกิดขึ้นนี้เลยนะครับ เพราะมีตำแหน่งเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะรีบคว้าโอกาสหาโอกาสไว้นะครับ ช่วงนี้ตัวเองเหนื่อยยากแล้ว มีโอกาสทางการงานแล้วควรรีบจะคว้าไว้นะครับ เพราะจะทำให้ท่านแสดงผลงานของตัวเองได้เต็มที่เพราะดาวประจำตัวก็ดี ดาวงานก็ดี แปลว่าความสามารถที่เรามีจะได้ออกเฉิดฉายให้เต็มที่ ฉายเสร็จแล้วดาวอาทิตย์คือความสว่าง แปลว่าคนเห็นผลงานของคุณเข้าไปอีก กลับจะเป็นการเจริญเติบโตของคุณด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังดีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ การเงินและการลงทุน คือเนื่องจากชาวราศีพิจิกดาวการลงทุนนะครับ บุตรบริวาร หรือเรื่องของการเงิน คือดาวดวงเดียวกัน คือดาวพระพฤหัสบดี โคจรเป็นเกษตร ในดวงชะตา แปลว่าตัวเองเหนื่อยเต็มที่ทำงานเต็มที่เงินก็ได้เยอะ เรียกว่าคุ้มค่าเหนื่อยให้หายเหนื่อยเลยก็ว่าได้ สมน้ำสมเนื้อ เรียกสูงคนก็จ่ายตามความสามารถในช่วงเดือนนี้นะครับ ถือว่าชาวราศีพิจิกเป็นแบบนั้น แถมเงินก็มีเหลือเก็บเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าการเงินอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการอยากจะลงทุนเพิ่ม และหวังผลกำไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรจะเป็นโปรเจกต์ใหม่แต่ควรจะเป็นโปรเจกต์เก่าที่เคยจะทำไว้ แต่ที่ผ่านมาติดอุปสรรคติดโควิด ติดนู่นติดนี่ รอบนี้ก็มาปัดปัดฝุ่นบ้าง แล้วก็มาเริ่มลงทุนทำกับจะดีแก่ดวงชะตาชาวราศีพิจิกมากกว่านะครับ อันนี้คือมุมของดวงดาวเรียกว่าดีในหลายๆเรื่อง แต่ ในหลักโหราศาสตร์ดีทุกเรื่องไม่มีอยู่จริง หรือว่าเสียทุกเรื่องไม่มีทางเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีดาวบางดวงดาวบางเรื่องอยู่ในมุมที่ดีอยู่ในมุมที่ร้าย ที่ผ่านมาเนี่ยดีหมด แต่ จุดที่จะเสียก็มีในเดือนนี้นั่นคือเรื่องของ ความรักนะครับ ช่วงนี้ไม่แนะนำนะครับ ถ้าโสดอยู่ขอให้โสดต่อไปก่อนในเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากำลังคบหาดูใจใครอยู่ก็ขอให้เตรียมตัว เผื่อใจไว้สักนิดนึง เพราะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะไม่คืบหน้าหรือมีเรื่องให้ทุกข์ใจนะครับ เพราะว่า มันมีดาวตกในตำแหน่งที่เสียในเรื่องของความรักอยู่นะครับ อาจจะมีเหตุให้พลัดพรากห่างจากคนรัก อันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ ก็คือขอย้ำเตือนสำหรับชาวราศีพิจิกไว้สักเล็กน้อย ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในเรื่องการพยากรณ์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทยอยตอบให้ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ยุทธนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาชาวราศีพิจิกทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ